ใครมีแม่เก็บห่างเรื่องนี้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ sensitive แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของครอบครัวที่อาจจะมีความแฟนตาซีค่อนข้างที่จะสูง แต่ว่ามันก็ยังเป็นเนื้อหาที่มีความรุนแรงพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีความ sensitive กับพวกเรื่องของการถูกบูลลี่ เป็นเรื่องของความรักในครอบครัวที่อาจจะเกินเลยกว่าคำว่าความรักที่แม่มีให้ลูกหรือลูกมีให้แม่เนี่ย แนะนำว่าให้ห่างจากเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะอ่านเรื่องนี้เนี่ย เรื่องนี้คือ Mother Parasite นะครับ โดยอาจารย์ฮิโรฮิสะ ซาโตะ โดยที่ในเรื่องของ Mother Parasite นะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเอกที่เป็นเด็กหนึ่งคนก็คือตัวของเรียวตะ โดยที่เรียวตะเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกทิ้งนะครับ แล้วก็โตมาในสถานสงเคราะห์ เริ่มต้นมาเขาก็จะพูดถึงว่าตัวของเรียวตะเนี่ยมีความที่ จดจ่อกับหน้าจอทีวี แล้วก็ดูพวกเรื่องสารคดีเป็นชีวิตจิตใจนะครับ โดยที่คนอื่นเนี่ยเขาก็เล่นตามภาษาของเด็กในขณะที่ตัวของเรียวตะเนี่ยเขาก็ จ้องเพ่งอยู่กับ หน้าจอเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดของมนุษย์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมามีความสำคัญในตอนหลัง แล้วก็ทำให้ได้รู้ถึงโมทีฟหลักของตัวของพระเอกว่า เขาต้องการอะไรจากชีวิตนี้นะครับ หลังจากที่เขาได้โตมาเขาก็ได้มาอยู่กับ แม่เลี้ยงคนหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นแม่ที่ดูมีความใส่ใจ ให้กับตัวลูกค่อนข้างมาก เพราะว่าทำอะไรเนี่ยก็อยากที่จะให้ลูกเนี่ยได้รับในสิ่งที่ดีที่สุด โดยที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีความแปลกประหลาดอยู่บางอย่างที่มันจะเริ่มก่อตัวขึ้น ก็คือเรื่องของการที่ลูกอย่างเรียวตะเนี่ยสังเกตอะไรบางอย่างที่แม่เนี่ยทำผิดไป โดยที่การที่แม่เขาเนี่ยทำผิดเนี่ยก็ ทำให้เขาเนี่ยโกรธแต่ว่ากลับไปแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นการปั่นหัวแม่เฉยๆ ซึ่งพอเขามาเฉลยในช่วงตอนแรกแล้วเนี่ยก็คือว่า เรียวตะเนี่ย จดความผิดของแม่ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กเนี่ยเขาก็จดไว้อยู่ในหนังสือที่เป็นสมุดของเขาเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็พอที่จะเห็นได้แล้วว่าเรียวตะเนี่ยมีความละเอียดอ่อนในกับเรื่องของการเป็นลูกหรือว่าการถูกเลี้ยงดูค่อนข้างที่จะมาก และอาจจะมากเกินไปสำหรับคนทั่วไปด้วยซ้ำ โดยตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีความที่ คอนทราสต์กับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือเพื่อนของ เรียวตะที่อยู่ที่มอต้นของเขาก็คือคารุนะครับ ตัวของคารุเนี่ย ก็มีแม่เหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นแม่ที่ปกติในสายตาจากที่เราได้ดูตอนแรกตอนนี้ก็คือเป็นแม่ที่ ห่วงลูกนะครับ แต่อาจจะรู้สึกว่ามีการห่วงมากเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับ โดยที่แม่ของคารุเนี่ยก็เป็นคนที่ห่วงใช่ไหมพอไปอยู่ที่โรงเรียนแล้วเนี่ย ตัวของคารุเนี่ยก็มีการถูกบูลลี่ในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ มันอยู่ในกระดาษตรงนี้แล้วแหละ คนที่มาช่วยคารุเนี่ยก็คือตัวของเรียวตะเองซะงั้น ตัวของเรียวตะเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นคนที่ชอบในการฝักใฝ่หาความรู้เนาะก็เอาเรื่องของพวก ความรู้ที่มีความประหลาดเนี่ยมาใช้ในการที่ปราบพวกตัวบูลลี่ หรือว่าคนที่มาแกล้งเพื่อนอย่างคารุของเขา ทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้เป็นเพื่อนกับคารุเรียวตะเนี่ยก็มาเจอกับ แม่ของคารุนะครับซึ่งเรียวตะได้เห็นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าการที่แม่ของคารุเนี่ยจะมีความที่มีจิตใจบางอย่างที่อาจจะผิดเพี้ยนไปแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ตัวเอกของเราได้เห็นเนี่ยชอบในตัวของแม่ที่ มีลักษณะที่ปกป้องลูกแบบนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยเรียวตะเนี่ยก็ เริ่มที่จะจ้องที่จะวางแผนแล้วก็ได้ดูถึงตัว background ของตัวของแม่คารุแล้วแหละว่า ตัวของแม่คารุเนี่ยเขามีจิตใจที่เป็นอย่างไรแล้วก็เค้นหาข้อมูลแล้วก็ใช้คารุเนี่ยเป็นตัวที่เหมือนเป็นเครื่องมือในการที่จะเข้าถึงตัวของแม่ของคารุเองนะครับเพื่อเหตุผลอะไรบางอย่างที่ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอที่จะเดาได้แล้วแหละว่ามันเป็นเหตุผลด้านใดด้านหนึ่งหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการที่แบบว่า เรียวตาเนี่ยตัวเอกก็เริ่มที่จะ วางแผนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเข้าถึงตัวของแม่คารุเนี่ยแหละซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวก background ของพวกตัวละครด้วยนะครับว่าตัวของแม่ของเรียวตาเนี่ยที่เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยเขาเป็นแม่ที่ทำอาชีพอะไรแล้วก็อาจจะยังไม่ได้พูดถึงบางเรื่องว่าเรียวตาเนี่ยมาอยู่กับทางบ้านนี้ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าเรียกเป็นธีมเรื่องความรักที่ค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวดีกว่านะครับเพราะว่า มันจะมีพวกเรื่องที่ผมไม่สามารถที่จะเปิด ให้ดูได้แบบชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเหตุผลของตัวละครของแม่ทั้งสองตัวนี้ว่า ทำไมตัวละครของแม่ของสองตัวนี้ถึงมีความที่อาจจะเป็นห่วงเป็นใยลูกทั้งสองคนในแบบที่อาจจะดูคล้ายกันมากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมี background อะไรมาที่ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของเรียวตาเนี่ยเกิดการที่เรียกว่าเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นแล้วแหละว่าแม่ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับแม่ของเพื่อนหรือว่าแม่ของเขาลูกคนนี้ก็ได้ผมไม่ได้เปิดให้ดูทั้งหมดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการ spoil ไปค่อนข้างเยอะนะครับที่ผมชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของพวกลายเส้นนะครับอย่างที่ได้เห็นไปแบบเบื้องต้นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแหละว่า ลายเส้นในเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ลายเส้นที่เป็นการ์ตูนที่ดูเป็นยุคเก่าๆหน่อยไปจนถึงลายเส้นที่พอเวลามันมีเรื่องของ emotion หรือว่าความหลอนหรือว่าความกลัวอะไรขึ้นมาเนี่ยลายเส้นมันจะมีความที่เป็นเส้นหนาแล้วก็หน้าตาก็จะดู ขี้เหร่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นการสื่ออารมณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็เรื่องที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวของอารมณ์หรือว่าจิตใจของตัวของพระเอกเนี่ยที่ เรียกได้ว่าฉลาดเกินตัวค่อนข้างเยอะนะครับใช้สมองเนี่ยในการที่จะปั่นประสาทพวกตัวละครต่างๆในเรื่องนี้ที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากมีความทะเยอทะยานที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ชอบมังงะเรื่องนี้มากๆนะครับและโดยรวมแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นมังงะที่เกี่ยวกับพวกเรื่องของมีเรื่องของทางเพศด้วยความรักในรูปแบบที่อาจจะเกินเหนือกับความเป็นจริงที่ค่อนข้างมากเนี่ยทำให้เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มองข้ามเรื่องของเรื่องนี้ไปได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่เขียนแต่งขึ้นมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนึงที่ ถ้าอ่านเอามันเนี่ยอ่านเอามันได้เหมือนกันผมคิดว่าน่าจะสู้กันสนุกอะในความที่แบบว่าโลกของมันนี่ค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวมากถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของ ตัวงานศิลปะแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมชอบเรื่องนี้มากๆในแง่ของ ตัวเนื้อเรื่องแล้วก็อยากจะดูเหมือนกันว่าความคิดของ ตัวของอาจารย์ที่เขียนเนี่ยเขาจะ ลงไปได้ลึกแค่ไหนนะครับสำหรับเรื่องของความบิดเบี้ยวของมนุษย์เนี่ยมันสามารถที่จะลงไปได้ลึกแค่ไหน มันก็จะมีความเป็นแฟนตาซีอยู่ค่อนข้างที่จะประมาณนึงอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าเรื่องเนี่ยมันจะดูมีการอ้างอิงมาจากถึงเรื่องที่อยู่ใน setting ของชีวิตจริงก็ตาม ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ Mother Parasite นะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยที่ว่าผม ไม่สามารถที่จะเปิดให้ดูได้หมด เพราะว่าบางฉากในนี้มันไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มันไม่เหมาะกับ YouTube นะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องของ Mother Parasite นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพื่อติชมนะครับ เรื่องอย่างอื่นๆ อย่าง thumbnail อะไรเงี้ยก็แนะนำกันมาได้นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะให้วิดีโอนี้มันสื่อไปถึง เพื่อนๆที่อยู่ทั้งคนที่ sub ด้วยแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ sub เพราะฉะนั้นเนี่ย thumbnail อาจจะดูมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างยังไงก็พิจารณากันได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมในคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้แบนก่อนสำหรับ Fuukana-TV ครับ สวัสดีครับ